น้องครับน้องอยากจะฝากอะไรถึงคุณกันไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น
ก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นก็ขอขอ ขอ ขอโทษคุณกันด้วยนะครับที่ทำ เกินไปครับเกินกว่าเหตุครับ วันหลังอาจจะไม่ทำแล้วครับขอโทษจริงๆครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ที่เราเอ่ยไปนี่เราขาดสติไหมหรือว่ายังไงครับ
ขาดสติมึนเมาครับมึนเมาครับ
ที่เรากินกันนั้นสังสรรค์ในเรื่องอะไรอ่ะ
สังสรรค์มันเป็นวันหยุดครับ ก็เลยสังสรรค์ตั้งวงสังสรรค์กันธรรมดาครับ ไม่มีเจตนาไปเอาคุณกันไปพูดแต่วันนั้น
เรา
เมาครับ ต้องขอขอโทษคุณกันด้วยครับ
แล้วอย่างนี้ ถ้าคุณกันเขาติดใจหรือว่าเขาไม่ให้อภัยเราเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ
ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับก็ต้องขอขอโทษคุณกันอย่างเดียวเลยครับไม่มีเจตนาเพราะผมก็ เอฟ ซี ติดตามคุณกันอยู่ตลอดครับไม่เคยมีไอ้นี่เลย ไม่ไม่ทำแล้วครับนับนับต่อจากนี้ไม่พูดจะไม่อะไรอีกแล้วไม่ลงโซเชียลแล้วครับ ขอ
แล้ววันนี้ถ้าเกิดเจอกับผู้เสียหายเนี่ยเราจะบอกอะไรกับเขาไหมครับ
ก็จะคุยกันก็จะขอโทษขอโพยกันนะครับ ก็ให้เขาตามตามที่เขาพูดเลยครับ
มีความรู้สึกไงถึงครอบครัวเราไหม
มีครับตอนนี้แม่ก็โดนโจมตีทางครอบครัวก็โดนโจมตีไม่รู้ว่าใครโทรไปหาแม่ผมเมื่อคืนก็แม่ก็ร้องห่มร้องไห้โทรมาเขาก็เป็นห่วงครับ
แล้วเราจะฝากบอกอะไรกับสังคมไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เราเป็นความผิดพลาดหรือว่าเราจะขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอโทษสังคมด้วยครับที่ลงไปโดยไม่เจตนาหรือว่าทำผิดหรือว่าอะไรก็ทุกอย่างที่เจอในคลิปก็ขอโทษสังคมด้วยครับวันหลังมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับขอให้มันเป็นตัวอย่างกับผมแค่คนเดียวนะครับ ฝากสัง
สำหรับ สำหรับคุณกันนี่กรณีพิเศษไหมครับจะต้องขอโทษเขา
กรณีพิเศษก็ขอโทษคุณกันครับขอขอโทษจริงๆครับวันนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดหรือว่าทำให้คุณกันเสื่อมเสีย ผมขออนุญาตขออภัยครับ